สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีมีนซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับซึ่งเป็นพลังดวง รวมๆในช่วงครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นพลังดวงโดยรวมๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆก็ขอให้สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับให้เกิดขึ้นจริงดังคำทำนาย อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าในครึ่งปีหลังนี้นะครับปีพุทธศักราช 2568 นี้ครึ่งปีหลังพลังดวงโดยรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับจะเป็นไปในลักษณะแนวทางใดนะครับมาตั้งจิตอธิษฐานขอพลัง เมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงโปรดเมตตาสื่อพลังดวงในครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 นี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีมีน ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้น ขอโปรด สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีไอปอได้เปิดออกมาอ่านให้เป็นแนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีมีนด้วยเถิด ขอไพ่ใบแรกในการที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนโดยภาพรวมๆของผู้ที่เป็นชาวราศีมีน ที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปนี้ด้วยเถิดขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็น Judgment นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่วาสนาโชคชะตาเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนได้รับประกาศดีๆนะครับเข้ามาพลิกชีวิตชีวานะครับ ให้กับชาวราศีมีนถ้าว่าสถานการณ์ต่างๆของชาวราศีมีนที่ผ่านๆมานะครับอยู่ในสภาวะของการ เงียบเหงานิ่งตัว หลับเงียบสนิทนะครับหรือไม่มีความคึกคักใดๆนะครับที่ผ่านมานั้นก็จะกลับมาฟื้นตื่นตัวนะครับพลิกชีวิตใหม่ขึ้นมาสู่ความคึกคักสู่ความเติบโตได้รับประกาศดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวดา นะครับจากฟ้าดินเข้ามาอำนวยชัยให้กับชาวราศีมีนได้รับกับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับก็มาเข้ามาเกื้อกูล ให้กับชาวราศีมีนไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของ การงานการเงิน หรือสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับอาจจะเป็นช่วงของการ เป็นโชควาสนาที่อาจจะส่งผลมาจากอดีตชาติก็ได้ที่เข้ามาเกื้อกูลในพลังดวงให้กับชาวราศีมีนกับสถานการณ์ต่างๆที่จะสร้างความคึกคักสู่ความเติบโตนะครับและก็8เหรียญนะครับที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับในความสำเร็จที่มาจากการพัฒนาการเพิ่มศักยภาพการขยันการทุ่มเทนะครับก็ทำให้ สถานการณ์ต่างๆในผลงานจะส่งผลในเรื่องของผลกำไรผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่จะทำให้ ชาวราศีมีนนั้นรุ่งเรืองเฟื่องฟูด้วยทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามาจากเส้นสายการงานกับการพัฒนาการขยันการทุ่มเทนะครับ และก็ ท่านจะเดินหน้าอย่างสดใสกับความเติบโตที่สังคมนะครับก็มีพลังแห่งความโอป้อมารีนะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนมาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับให้ชาวราศีมีนมีความรักความพึงพอใจความใส่ใจในการที่จะดูแลนะครับซึ่งสถานการณ์ต่างๆบางทีถ้าสังคมต่างสภาวะต่างสังคมไม่อำนวยนะครับบางทีเราก็ไม่ค่อยเต็มใจในการที่จะ ใส่ใจหรือรับผิดชอบในสถานการณ์ต่างๆแต่ถ้า สถานการณ์ต่างสังคมนะครับอำนวยมาด้วยความโอบอ้อมอารีด้วยความใจดีด้วยสิ่งพลังดีๆเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็ยิ่งทำให้เป็นพลังใจที่จะทำให้เรานั้นยิ่งมีความกระตือรือร้นในการที่จะเร่งนะครับในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับที่จะเติมเต็มกับสถานการณ์ต่างๆให้ไปสู่เป้าหมายความสำเร็จรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นพัฒนาใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่ามาตื่นรู้ตื่นตัวสร้างความคึกคักกระตือรือร้นเข้ามานะครับด้วยความพึงพอใจด้วยความใส่ใจก็ทำให้เรานั้นทุ่มเทและก็ขับเคลื่อนนะครับก็ไปสู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์นะครับข้าวเหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นจาก8เหรียญมาเป็น9เหรียญการพัฒนาการปรับปรุงการเพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพการขยันการทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความรักนะครับก็จะดึงดูดเม็ดเงินกับผลประโยชน์ความสำเร็จเข้ามาเติมเต็มให้ครอบครัวนะครับมีความบริบูรณ์มีความอุดมสมบูรณ์นะครับที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามานะครับไปสู่เส้นทางของความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีนะครับในความสำเร็จหลากหลายที่เข้ามานะครับ The World นะครับก็การงานนะครับธุรกิจของท่านจะส่งผลของการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง นะครับที่เรียกว่าให้โลกทั้งใบนี้นั้นสร้างโอกาสให้ท่านได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านใดๆก็ตามหรือใครที่มีลูกน้องบริวารก็ตามนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันในทิศทางที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเรียกว่าโลกทั้งใบนั้นผลประโยชน์อยู่ในกำมือของท่านที่จะเก็บเกี่ยวเข้ามาอย่างต่อเนื่องสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับ ราชินีถือเหรียญนะครับก็ยังมาบอกย้ำนะครับว่าท่านจะบริหารสถานการณ์ต่างๆด้วยความสำเร็จสมหวังในทิศทางที่ดีนะครับแม้อะไรก็ตามที่เข้ามาเป็นพลังหรือก่อนหน้านี้นะครับอะไรที่เป็นพลังลบๆเป็นอริเป็นศัตรูก็ตามนะครับก็จะเข้ามาอำนวยชัยสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นนะครับยิ่งเจอปัญหามากท่านก็ยิ่งทุ่มเทนะครับในการที่จะบริหารในสถานการณ์ต่างๆอุปสรรคมากก็ยิ่งขยันมากยิ่งขึ้นนะครับใส่ใจในคุณภาพประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างความมั่นคงที่ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ และก็ ท่านทุ่มเทนะครับ The Chariot นะครับสถานการณ์ของการทุ่มเทสวมหัวใจนักสู้หัวใจนักรบนะครับไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ใดๆไม่ว่าจะเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามท่านทุ่มเทพร้อมที่จะเกิดความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยความร่ำรวยมั่งมีสีสุขอะไรที่เป็นศัตรูก็พร้อมที่จะกำจัดศัตรูนั้นนะครับให้จบสิ้นลงไปนะครับแล้วก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งสตรงนะครับความสำเร็จที่ได้รับชัยชนะนั้นจะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งบางท่านจะมีสถานการณ์ของการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ต่างประเทศนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสไปสร้างธุรกิจหรือไปรับตำแหน่งที่มั่นคงรุ่งเรืองกว่าเดิมนะครับมีสถานการณ์ของการเดินทางหรือบางคนก็ไปร่วมหุ้นกับชาวต่างชาตินะครับในการร่วมมือทำธุรกิจอะไรกันต่างๆที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งความสำเร็จในต่างถิ่นต่างแดนนะครับที่จะสู่เส้นทางของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมากมายด้วยทรัพย์สินเงินทองกับผลประโยชน์ ผลกำไรที่เข้ามาเงินตราต่างประเทศนะครับก็จะถูกดึงดูดเข้ามาด้วยความแข็งแรงด้วยความมั่นคงสามเหรียญนะครับความเติบโตที่เกิดขึ้นกับการร่วมแรงร่วมใจทีมเวิร์กที่ดีนะครับที่จะเข้ามาพัฒนาให้สู่เส้นทางของความเติบโตนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านๆมาบางทีทำให้สภาวะต่างๆมีการซบเซาบ้างอะไรบ้างบางทีนะครับก็เรียกว่าต่างคนต่างทำนะครับอาจจะไม่ค่อยร่วมมือร่วมแรงกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าในครึ่งปีหลังนี้นะครับการทำงานกันเป็นทีมเวิร์ก จะเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับที่มองเป้าหมายร่วมกันมาพัฒนานะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเติบโตนะครับที่ท่านนั้นใช้ความนิ่ง นะครับการพิจารณาไตร่ตรองด้วยความรอบคอบก็ทำให้อะไรก็ตามที่จะเข้ามาเป็นปัญหานั้นจะถูกป้องกันไม่ให้เข้ามากระทบกระเทือนไม่ให้มาระคายผิวแต่อย่างใดนะครับก็เรียกว่ามีความปลอดภัยไม่ว่าอะไรจะพุ่งเป้ามาโจมตีก็ตามนะครับการทำงานกันเป็นทีมเวิร์กคุยกันปรึกษาหรือกันคุยกันประชุมกันนะครับถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลวางแผนกันในทิศทางที่ดีร่วมกันก็สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งเข้ามานะครับซึ่งแตกต่างจากที่ผ่านมาบางทีแต่ที่ผ่านมาบางทีบางคนต่างทำนะครับต่างคนต่างทำไม่ได้คุยกันไม่ได้ปรึกษาหรือกันไม่ได้อะไรกันนะครับก็ย่อมทำให้ความสำเร็จนั้นก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เต็มที่แต่ต่อไปนี้นะครับท่านจะได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันคุยกันประชุมกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็ความสำเร็จก็จะเข้ามาเติมเต็มสร้างความ รุ่งเรืองเฟื่องฟูเปล่งประกายนะครับประดุจดังสายรุ้งที่เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้าด้วยความแจ่มใสที่จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์สร้างความสุขความแข็งแรงมั่นคงในชีวิตครอบครัวได้มีความอุดมสมบูรณ์ที่พร้อมเพรียงไปด้วยความสุขนะครับกับความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับธุรกิจกงสีหรือธุรกิจใดๆนะครับทางโลกสื่อสารออนไลน์ทางโลกโซเชียลนะครับธุรกิจการทัวร์การท่องเที่ยวผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์อย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมสร้างความแข็งแรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การปกป้องคุ้มครองนะครับเพราะว่าไพ่ใบแรกชัดเมนก็บอกแล้วนะครับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นประทานพรอำนวยชัยและก็ให้ท่านนั้นได้รับความป้องกันปกป้องคุ้มครองด้วยความแข็งแรงผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควร ที่จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นได้รับผลประโยชน์อย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรมาเติมเต็มนะครับด้วยความสมบูรณ์บริบูรณ์และก็สู่เส้นทางของความร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะครับรวยอยู่แล้วก็ยิ่งรวยขึ้นไปอีกนะครับใครที่ยังไม่รวยก็สู่เส้นทางของการ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันทั้งลูกน้องนายจ้างนะครับที่จะสร้างความ เติบโต ในเส้นทางการเงินผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็ทำให้สู่เส้นทางของความคึกคักในความสำเร็จและก็มีความเติบโตคึกคักในเส้นทางการเงินทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามาเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่องสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเงินตราเข้ามาอย่างเหมาะสมเงินตราต่างประเทศนะครับที่ถูกดึงดูดเข้ามามากมายนะครับจากความสำเร็จจากความเติบโตจากการขยายตัวไม่ว่าธุรกิจด้านใดๆนะครับในครึ่งปีหลังนี้ที่จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงด้วยหัวใจนักสู้หัวใจนักรบเรียกว่าถ้าเคย ปล่อยปละละเลยไปบ้างในก่อนครึ่งปีหลังนี้นะครับท่านก็จะมาพินิจพิเคราะห์หาเหตุหาผลนะครับกับการที่ไม่เติบโตเท่าที่ควรแล้วก็ทุ่มเทด้วยหัวใจนักสู้หัวใจนักรบนะครับก็พัฒนาสู่ความสำเร็จประชุมกันกับผู้รอบข้างผู้ร่วมองค์กร บุคลากรที่ทำงานร่วมกันนะครับก็พร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีก็ทำให้ได้รับความสำเร็จสมดังหวังปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาเกื้อกูลอุปถัมภ์นะครับให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จอะไรที่ในเส้นทางการเงินนะครับอะไรที่ยังเกิดตกค้างยังไม่ได้รับการชำระเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้รับเส้นทางทางการเงินเข้ามา สร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับนอกเหนือจากความสำเร็จในเส้นทางการงานธุรกิจแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของบางทีนะครับในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดาฟ้าดินผลบุญบารมีของท่านจากอดีตชาติและก็ชาตินี้ที่สะสมมาก็จะมาเกื้อกูลเกื้อ อำนวยให้ท่านได้รับสิ่งดีๆนะครับกับการมีโชคมีลาภในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรืออาจจะถูกจัดสรรมาในเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่ มรดกทรัพย์สินของในครอบครัวเรือนนะครับที่มีความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขมากมายนั้นนะครับก็จะมีการจัดสรรแบ่งส่วนมาให้ลูกหลานนะครับให้ผู้ที่ควรจะมีสิทธิ์ได้รับในมรดกทรัพย์สินนั้นนะครับก็เข้ามาเติมเต็มสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับทรัพย์สินเงินทองด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงต่อไปนะครับที่ชาวราศีมีนจะดึงดูดเงินทรัพย์สินเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเงินตราต่างประเทศหรือเงินประเทศก็ตามนะครับที่จะสร้างความเส้นทางของความร่ำรวยเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนในครึ่งปีหลังนี้นะครับ ในเรื่องของรายจ่ายนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะส่งผลกระทบกระเทือนทางการเงินของชาวราศีมีนในครึ่งปีหลังนี้นะครับเพราะว่าท่านนั้นจะมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับในการจับจ่ายใช้สอยนะครับที่มองถึงคุณค่าทางการเงินด้วยการตื่นรู้ตื่นตัวนะครับมีการใช้ความนิ่งในการพิจารณาในการจับจ่ายใช้สอยแม้ท่านจะเป็นผู้ที่ก่อนหน้านี้บางท่านนะครับที่อาจจะเรียกว่าเป็นผู้ที่จับจ่ายใช้สอยแบบไอโซนะครับเรียกว่าที่ใช้จ่ายของราคาสูงๆของแบรนด์เนมบางทีก็เป็นของสั่งมาจากเมืองนอกที่ราคาสูงๆอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าต่อไปนี้ท่านอาจจะมีการพิจารณาคุณค่าทางการเงินมากขึ้นนะครับที่จะให้มีความปลอดภัยทางการเงินเพื่อครอบครัวจะได้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับให้มีเงินเก็บออมรอมริบมากยิ่งขึ้นถึงอาจจะใส่ใจในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับที่มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นใช้จ่ายให้เหมาะสมให้คู่ควรนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นรายได้รายรับที่มีเพิ่มมากขึ้นนะครับหลายหลากหลายเส้นทางแล้วก็ประหยัดมากยิ่งขึ้นใช้จ่ายอย่างเหมาะสมก็ทำให้ทางการเงินของท่านนั้นจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งเติบโตที่สร้างความสุข ให้กับตนเองและครอบครัวอยู่แบบสุขบริบูรณ์นะครับก็เป็นโอกาสดีๆส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีมีนนะครับ คนโสดก็มีโอกาสนะครับที่ท่านจะถูกกำหนดโดยโชคชะตาวาสนานะครับที่บางทีก็ส่งผลจากอดีตชาตินะครับที่ถูกกำหนดให้ท่านได้พบได้เจอความรักในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ โอกาสของพบกับชาวต่างชาติก็มีด้วยนะครับที่เข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์นั้นและก็พัฒนาเติบโตไปสู่คู่คอมมิตเมนต์ที่ดีนะครับที่จะไปใช้ชีวิตคู่กันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งแม้จะเป็นคนชาวต่างชาติแม้จะด้วยระยะต่างก็ตามนะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามแต่จะได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับที่จะเป็นคู่รักที่แข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปที่จะใช้ชีวิตคู่กันในอนาคตนะครับที่ถูกกำหนดมาด้วยโชคชะตาวาสนาที่ส่งผลจากอดีตชาตินะครับ ส่วนคนโสดนะครับถ้าว่ายังไม่เจอสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับท่านก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับแต่ความเป็นโสดของท่านก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แม้จะไม่มีเข้ามาแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับท่านก็อยู่อย่างมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะอยู่ลำพังหรือจะอยู่กับครอบครัวก็ตามนะครับก็รักกับตัวเองอย่างมีความสุขแล้วก็เดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจผูกพันกับคนในครอบครัวแม้นบางท่านที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับอยากจะมีความรักแต่เดินทางมายังไม่พบไม่เจอ ก็บางทีก็จะรู้สึกเหนื่อยล้าบ้างนะครับที่กับเจอกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เสาะแสวงหาและยังไม่พบไม่เจอนะครับก็จะอยู่ในช่วงของการพักนิ่งนะครับในการที่จะ พักรักษากายใจให้หายเหนื่อยแล้วก็เวลามาบริหารในเรื่องของการงานการเงินนะครับจึงเรียกว่าพักความรักไว้สักครู่ในการที่จะเสาะแสวงหาก็อยู่แบบโสดๆไปก่อนเอาเวลาไปทุ่มเทนะครับกับการกระตือรือร้นในเรื่องของการพัฒนาการงานการเงินนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังนี้นะครับก็จะคำนึงถึงความเหมาะสมความคู่ควรในความรักความสัมพันธ์ที่จะให้มีการดูแลด้วยความใส่ใจให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์ที่คู่รักคู่ครองดีๆที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับด้วยความเติมเต็มด้วยความหวานความโรแมนติกเข้ามานะครับความผูกพัน ให้มีความพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องที่สร้างอะไรที่เป็นความรู้สึกดีๆนะครับมาให้มีความคึกคักในความรักความสัมพันธ์มากขึ้นแม้จะมีสภาวะอะไรก็มาทำให้รู้สึก เสียอารมณ์ไปบ้างในความรักความสัมพันธ์บางช่วงบางขณะก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะนิ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีและก็มีการ ดูแลกัน ด้วยความอบอุ่นต่อไปด้วยความใส่ใจคุยกันนะครับด้วยเหตุด้วยผล นะครับเมื่อต่างคนต่างอยู่ในสภาวะที่นิ่งนะครับใจเย็นๆแล้วก็มาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเพื่อสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งในความรักความสัมพันธ์ก็ออมชอมกันในทิศทางที่ดีนะครับยอมอ่อนปลอนปนกันในทิศทางที่ความ มีความเข้าใจกันอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลนะครับโดยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันก็เติมพลังแห่งความสุขอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีโอกาสพัฒนาในเรื่องของความรักในครึ่งปีหลังนี้นะครับที่อาจจะมีการ เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะครับในความรักความสัมพันธ์ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยิ่งมีความคึกคักมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นมีความหวานความโรแมนติกมากขึ้นนะครับก็เติมเต็ม พลังแห่งความรักเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับใครที่มีฐานะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ก็จะเที่ยวในประเทศนะครับแต่ถ้าใครที่ฐานะที่มั่นคงรุ่งเรืองมากมายนะครับก็จะเดินทางไปเติมพลังความรักในต่างประเทศนะครับเพื่อความสร้างความสุขความอบอุ่นความหวานความโรแมนติกที่สร้างความมั่นคงให้พัฒนา อย่างต่อเนื่องนะครับก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไปเติมพลังแห่งความรักความสัมพันธ์ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นในต่างแดนนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีของการเติมเต็มพลังแห่งความรักให้มีความสุขความอบอุ่นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็มองโดยภาพรวมๆนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังนี้นะครับของคู่รักคู่ครองที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่นะครับหรือแม้แต่คนที่คบอยู่ก็ตามนะครับก็มีโอกาสเติมพลังความสุขที่คุยกันถึงอนาคตอย่างมั่นคงด้วยความใส่ใจด้วยความตื่นตัวนะครับพร้อมที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้น อยู่ด้วยความมั่นคงด้วยความสุขนะครับ นี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนในครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขอย่างมั่นคงนะครับและก็มีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ